สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอี่ยวโพแดงมื้อนี้มาเสนอเมนูเป็นแกงเขียวหวานไก่ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกเอี่ยวโพแดงกะทิเคี่ยวกะทิกันครับผม ให้มันแตกมันเนาะครับเนาะ ไปใส่พริกแกงเขียวหวานกันครับ เอาครับผม จากนั้นผมสิใส่นะครับ พริกแกงเขียวหวานครับ ไปเคี่ยวกับกะทินะครับ ให้มันแตก หลังจากเคี่ยวกะทิกับพริกแกงเขียวหวานเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ มาใส่ไก่ครับพี่น้อง แล้วก็มาให้ไก่สุกจักประมาณจัก 90% นะครับ ทิ้งไว้ก่อนครับผม ให้ไก่สุกจักหน่อยก่อนครับ พอไก่สุกได้ที่แล้วครับ ผมสิเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปเด้อครับ มื้อนี้บ่ใส่หางกะทิครับ ใส่แต่หัวกะทิล้วนๆ เลยครับพี่น้อง เอาครับ จากนั้นมาปรุงเครื่องกันครับพี่น้อง นี่ครับ อันดับแรกอะบักชูครับผม ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายด้วยครับเด้อ สำคัญพี่น้อง แกงเขียวหวานขาดบ่ได้คือน้ำตาลครับ เพราะว่าแกงเขียวหวานนี่ก็ต้องมีรสหวานนำครับ ใส่ไปจักช้อนกว่าๆ เด้อพี่น้อง แล้วค่อยชิมกันครับ เดี๋ยวผมสิใส่เกลือครับ ใส่เกลือตัดไปหน่อยหนึ่งครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับ กะเอาก่อนเด้อพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อครับ เดี๋ยวมันสิเค็ม แก้ยาก แล้วก็มาคนเข้ากันครับผม เดี๋ยวจั่งค่อยชิมพี่น้อง ให้เครื่องมันเข้ากันก่อน เติมน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งครับ รสหวานโอเคแล้วครับ นะครับ จากนั้นใส่บักเขือเปราะลงไปครับผม นี่ครับ ก็นี่ก็ถ่าบักเขือมันสุกครับ นี่ผมสิมีลูกชิ้นปลาเลยครับพี่น้อง กับเลือดไก่หน่อยหนึ่งครับผม ใส่ลูกชิ้นปลากับเลือดลงไปครับผม ไก่ได้แซ่บแล้วพี่น้อง ครับผมก็รอให้ลูกชิ้นสุกจักหน่อยครับ ครับผมใส่ใบมะกรูดครับ มะกรูดฉีกครับ ใบมะกรูดฉีกลงไปครับพี่น้อง เพิ่มความหอม ใส่พริกครับ อันนี้บ่มีพริกชี้ฟ้านะครับผม ผมใส่พริกแดงจินดา เอาทั้งเม็ดเลยครับ ทั้งหน่วยมันเลย ไปตลาดลืมซื้อพริกชี้ฟ้ามา เอาพริกแดงนี่แหละ ใส่ทั้งเม็ดมันนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องขาดบ่ได้คือใบโหระพาครับ สิได้มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของใบโหระพานี่มันขึ้นมาเลยเด้อพี่น้อง ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงเขียวหวานไก่ลูกชิ้นปลากรายนะครับนี่ครับ โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง กินกับไอ้ขนมจีนข้าวสวย สุดยอดครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ